สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับช่องเดอะคิดปาร์ตี้กันอีกแล้วนะวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นเกม Sakura เฉยๆนะอ่ะ แล้ววันนี้นะเราก็จะมาทัวร์บ้านด้วยอ่ะ เอิมนี้โบเนี่ยไม่ใช่สีเดิมนะอันนี้เด็กคิดไปเปลี่ยนมา ทุกคนที่อยากจะเปลี่ยนสีโบก็ไปดูคลิปก่อนที่ลงวันอาทิตย์ได้เลยนะ อันนี้ลงวันพฤหัสแล้วนะทุกคนเพราะว่าเด็กคิดปิดเทอมแล้วไงลงได้ทุกวันเลยโอเค ป่ะเดี๋ยวเราจะมาเล่นกัน เราไปทัวร์บ้านคนอื่นดีกว่า เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวเด็กคิดจะพา เดินทัวร์โรงเรียนก็แล้วกันเนาะอันนี้เป็น อี พี สามไปก่อน ไปที่ไหนดีอุ้ย เธอกดไปแล้ว อันนี้เด็กคิด ก็เคยมาอยู่นะเคยมาตอนที่ไม่ได้ถ่ายคลิปเลย นี่ทางเข้าบ้านอยู่ตรงนี้ โอเค เด็กที่สำรวจแล้วก็ไม่อยากสำรวจต่อเลยไง เราก็เลยจะต้องมาสำรวจต่อไปโอเค ทุกคนอยากถามว่าคือเกมอะไรนะเด็กที่จะจะก็จะเขียนไว้หน้าคลิปเลยว่า Sakura School Simulator เพื่อนๆจะได้ไม่ต้องมาถามต่อ เพราะว่า บางครั้งเด็กคิดไม่ได้ตอบบ้างไงอ่ะ เออ ว่าเด็กคิดไม่รู้จะตอบยังไงและก็เลยจะต้องตั้งชื่อหน้าคลิปเพราะว่าเห็นช่องอื่นเขา เขาถามว่าเกมอะไรไงเด็กคิดรู้สึกว่าเอ๊ะ ทำไมต้องต้องถามมันก็อยู่หน้าปกคลิปอ่ะ เห็นเนาะ เอ่อ Love House by Pony นะ อันนี้คือของชาวต่างชาติแน่เลย นี่เห็นไหม สวยอ่ะ เออเนาะ มองได้แล้วว่าเป็นบ้านรูปหัวใจโอเค ใครที่ ใครที่ เออมีอันไหนอัปเดตสามารถบอกได้เลยนะแต่ของเด็กคิดจะอัปเดตช้านิดนึงเพราะว่าเด็กคิดเป็น iOS นะ โอเค ก็ในบ้านมีจักรยานด้วย เออ อืมส่งจักรยานนี้คงรวยมากละมั้งเพราะว่าปั่นในบ้านได้นี่ บ้านสวยสวยอ่ะทุกคน เออ เดี๋ยวเดี๋ยวกิ๊บไปดูด้านนอกก็ได้นะชั้นต่อไปไปดูด้านนอกดีกว่าขี้เกียจขี้เกียจขึ้น ขี้เกียจขึ้นเนี้ย อ่ะมันก็จะเป็นรูปทรงแบบนี้เลยสวยอ่ะผู้สร้างสร้างมาอย่างดีไงต่อไปเราไปดูอันที่สองกันต่อนะทุกคน ขอกดไลค์หน่อย อืม อันใหม่ล่าสุดอันใหม่ล่าสุดนะ แอม อันนี้ดีกว่า Tower of Boba Store ถ้าอ่านผิดขออภัยนะ ชาไข่มุกเหรอ ชาไข่มุกเหรอ เอ้ยเหมือนในเกม Roblox เลยทุกคนอันเนี้ย แต่นะชาไข่มุกมันอ่านว่า ไข่มุกมันอ่านว่าโบบ้าหรือเปล่า เออชาไข่มุกมันอ่านว่า milk tea แต่ว่าไข่มุกมันอ่านว่าโบบ้าหรือเปล่าโบบ้า มันอ่านว่าโบบ้าหรือเปล่าชาไข่มุกอ่ะ ถ้าเด็กคิดอ่านผิดขออภัยด้วยนะทุกคนเพราะว่าเด็กคิดก็ไม่รู้เรื่อง นิดนึงในการแปลภาษานะจ๊ะ แล้วก็ งงว่าโบบ้ามันเป็นชาไข่มุกหรือไข่มุกอะแต่ว่าชาไข่มุกภาษาอังกฤษเนี่ยมันอ่านว่า milk tea แต่โบบ้ามันเป็นชา มันเป็นไข่มุกหรือเปล่าเออแล้วเด็กคิดก็งงเป็นด่านกระโดด obby แบบนี้เลยนะจะเป็นแบบ หอคอย tower อืมเดี๋ยวเด็กคิดค่อยมาทำแบบนี้ก็แล้วค่อยมาเล่นด่านกระโดดแบบนี้ก็แล้วกันเนาะ รู้สึกว่าด่านมันก็ยากๆนิดนึงนะแต่ว่าง่ายแต่ว่าด่านมันก็ง่ายนะเดี๋ยวกดไลค์แหละ แป๊บนะเดี๋ยวจะขอกดไลค์ให้เขานิดนึงมีจะได้เขาจะได้มีกำลังใจในการสร้างต่อไป หรือว่ามีคนอื่นกดไลค์เขาสร้างต่อหรือเปล่า แต่กินไม่ทันน่ะเด็กกินไม่ทันเลยมือเอออะไรอะ อะไรอะ โห ไม่เล่นแล้วแบบนี้เลยคิดจะไม่ชอบแบบนี้เลยนะทุกคนมันยากอะ ได้อะไรมันยากขนาดนี้เนี่ย โอ้อันนี้ก็ colorful สีพาสเทล แหม ด่านสวยขนาดนี้เลยครับโอเค เอ่อ ไปไม่ได้ว่ะ บินไปแล้วก็แล้วกันเดี๋ยวฮิตจะโกงโกงนิดนึงนะแต่เพื่อนๆมาลองเล่นดูเพราะว่า เดี๋ยวอีคิดรีวิวไม่หมดหรอกไปดูเส้นชัยกัน เส้นชัยก็จะมีชาไข่มุกโบบ้า milk tea อยู่ตรงนี้ไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไรนะชาไข่มุกโบบ้าหรือ milk tea โอเคไปกันต่ออันต่อไปดีกว่า อันต่อไปเท่าที่อ่านมันบอกว่าเป็นบ้านใน Livetopia ของ Roblox เลยนะ เอิมใน map Livetopia ใน map Livetopia อุ้ย ไม่ใช่ Livetopia เออ Livetopia Livetopia ไม่ใช่ Livetopia นะทุกคน Livetopia เป็นบ้านใน map Livetopia นี่สร้างซา สร้างข้างหน้าอู่ซ่อมรถ เออเนาะ เพราะว่ามันมีที่ว่างนะ แล้วทับที่จอดรถของอู่ซ่อมรถไปด้วยนะใช่ไหม เออ บ้านก็ออกประมาณนี้นะมีสระว่ายน้ำอย่างใหญ่เลยอะ อ๋อเขาสร้างได้สวยมากเลยนะทุกคน เอาแคปภาพแล้วไปแล้วไปดู มาเป็นแบบหรือเปล่าอ่ะ มันน่าจะใช่นะ เอ่ม ตรงนี้อันนี้เราไปไม่ได้เพราะว่าเป็นนอกบ้านเนี่ยคิดก็รีวิวไปหรือยังไม่รู้จักไม่รู้เลยเออจะไปบอกไม่รู้จักอะไรเออ ก็งงเหมือนกันบ้านเป็นแบบสไตล์ modern modern นิดนึงนะ อันนี้ เราแค่มาเล่น Sakura นะไม่ได้มาแจกไอดีอะไรนะ ถ้าเพื่อนๆอยากไปไปหาไอดี เล่นเองเนี่ยไปหามาเองนะจ๊ะเด็กคิดจะไม่ช่วยนะจ๊ะเพราะว่ารีวิวไปแล้วอ่ะจะไม่ช่วย เด็กที่รีวิวไปแล้วอ่ะก็ไม่ไม่อยากช่วยนิดนึง อ่ะช่วยก็ได้ช่วยก็ได้ ต่อไปอุ้ยอันนี้ห้องนอนห้องนอนเหรอ อ้าว เฮ้ยเฮ้ยเรานั่งบนบ่อได้เฮ้ยเป็นบ่อเหรอ เอิมถ้าเราจะนอนต้อง ต้องต้องเอาไม่ใช่ ต้องแบบนี้เออ สบาย สบายท้องแรก ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะทำการบ้าน ตาเราทำไมหลับแบบนี้ล่ะคะลูกมา เด็กคิดก็อยากให้ทุกคนเพื่อนๆนะมา มาทำช่องของตัวเองแบบนี้นะคะอุ้ย อุ้ยตรงนี้เป็นโซนสวยมากอ่ะเดี๋ยวนะ นี่สวยอ่ะเอา มองไม่เห็น เพื่อนๆปรับตัวเล็กเลยนะอันนี้เด็กคิดเขาไม่ปรับนะมันยากเอาเอาไป เออ ไปรีวิวหน้าร้านก็แล้วกันนะ repair shop เออเด็กคิดขอรีวิวแค่นี้ก็แล้วกันนะสำหรับโซนนี้ ทุกคนเด็กคิดมาอันต่อไปนะ อันต่อไปก็จะเป็นบ้าน ตามธรรมชาติเออกระตกเต็มไปหมดแหละเด็กคิดรีวิวด้านนอกให้ก็แล้วกันนะ นี่ สวยนะ ก็มาทัวร์ให้เยอะๆนะ บ้านก็จะเป็นชั้นเดียวแบบนี้อ่ะ บ้านก็เป็นชั้นเดียว ก็ เดี๋ยวมารีวิวบ้าน เด็กที่จะขอมารีวิวบ้านของเด็กคิดแป๊บนะ จะขอรีวิวนิดนึง อันนี้เด็กคิดสร้างเป็นด่านกระโดดนะจ๊ะ เด็กคิดก็สร้างอยู่ใน save ที่อะไรเอา save ที่หกสิบนะจ๊ะที่เด็กคิดสร้างนะ เป็นด่านกระโดดแบบนี้เลยจะเป็นด่านที่แบบว่ามีระดับนะระดับง่ายก็เป็น super easy มาก ระดับง่ายคือง่ายมากนะจ๊ะ super easy ไปเลย นี่กระโดดแบบ ง่ายๆอันนี้ก็ห้ามโดนสีเขียวนะจ๊ะ อันนี้เราตายไม่ได้นะแค่สร้างเป็นองค์ประกอบเฉยๆ เออ ถ้ามีเสียงอะไรเข้าไปด้วยก็ต้องขออภัยนะทุกคนเดี๋ยว เดี๋ยวคิดจะใส่เพลงนะ อ่ะ แบบ โอเค อันนี้คือด่าน medium นะจ๊ะ medium คือปานกลางมันมันก็ปานกลางนะแต่มันดูยาก เอออีกนิดนึงเลย มันก็ปานกลางอยู่นะแต่ตรงนี้มัน easy ไงตรงนี้มัน easy อ่ะมันก็ปานกลาง อันนี้คือยากนะจ๊ะมันยากจริงๆเลย อันนี้คือโคตรยาก เหมือน map Find the Marker ใน Roblox ก็มีหลายด่านโห เยอะมากเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าอะไรอยาก อยากรู้นะเดี๋ยวเดี๋ยวคิดจะทำเป็น ไอ ดี ให้นะ สำหรับวันนี้นะก็ ทำไมตาเราเป็นแบบนี้ล่ะเหมือนเหม็นอะไรเลยอะ เออสำหรับวันนี้ก็ขอปิดคลิปตัวลงแค่นี้นะใครที่อยากเอ่ม อยาก อยากมา ของเด็กคิดแบบนี้เนี่ย ท้าทายกันได้นะก็คือเด็กคิดจะทำ ไอ ดี เอาไว้นะจ๊ะสำหรับใครที่ชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด็กคิดด้วยนะสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย แล้วเดี๋ยวจะมาทำคลิปต่อนะ ใครชื่นชอบก็กดไลค์ด้วยนะจ๊ะ